สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาลองใช้เครื่องซีลนะคะ เราซื้อเครื่องซีลมาใหม่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยนะคะ เริ่มต้นที่การเสียบปลั๊กเลยค่ะ <coughs> เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กกันนะคะ นี่เราจะเสียบปลั๊กตรงนี้ แล้วเราก็จะเสียบปลั๊กไฟ ไฟของเขาก็จะขึ้นสีเขียวค่ะทุกคน ไฟเขาก็จะขึ้นสีเป็นสีเขียวนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ แล้วเราก็จะเปิด เปิดข้าง เปิดข้างของเขาค่ะ แล้วเราก็จะเปิดฝา เราจะลองเครื่องซีลสุญญากาศก่อนนะคะ นี่ค่ะ เรามีมะขาม เราก็จะมาซีลเนาะ นี่เลยนะคะ เอาที่เป็นตุ่มๆลงข้างล่างนะคะทุกคน แล้วก็เอาสอดไปที่ตรงนี้ เดี๋ยวดูพร้อมกันค่ะ ว่าเขาจะเป็นยังไง แล้วก็ปิดฝา ล็อกเขาไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกดปุ่มนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เขากำลังบีบ นี่คือการเสร็จเรียบร้อยของเขาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่เราแกะตัวนี้กัน นี่ทุกคน นี่สวยงามมากเลยค่ะ สวยเนาะทุกคน นี่เราเพิ่งไปจับมาใหม่ นี่คือมะขามของเราค่ะ ที่ซีลไว้ บีบอากาศออกหมดเลย เสร็จแล้วตัวนี้ผ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซีลนี้ ซีลตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นเม็ดโกโก้ของเรา เดี๋ยวเราจะซีลนะคะ เพื่อไม่ให้มีลมเข้า มาลองกันเลยแพมเราก็จะกดปุ่มเขียวข้างล่างนะคะทุกคน นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน จะเป็นยังไง นี่ค่ะ ได้อยู่นะคะทุกคน โอเคค่ะ ผ่านอยู่ค่ะ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวรอให้เขาเขาหายเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดู ว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่ แกะไม่ออกเลย นี่ค่ะข้างใน โอเคค่ะ ผ่าน ผ่านเลยค่ะตัวนี้ อย่าลืมซื้อมาลองกันนะคะ ใช้ได้ค่ะ โอเค ยี่ห้อนี้เลยค่ะ ฝากติดตามของคลิปของเราด้วยนะคะ วันนี้เรามารีวิว เครื่องซีลสุญญากาศ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ